แนะนำร้านดังในจังหวัดสงขลาหาดใหญ่กันบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับชอสหยางไทยนะครับ เป็นศูนย์บริการล้อแม็กยางรถยนต์ และก็ช่วงล่างครบวงจรเลยนะครับ ตามไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างครับ เดินตามไปเลยนะครับที่ศูนย์บริการที่นี่นะครับเขาก็มีในส่วนของการบริการให้กับลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปนอกจากแม็กและก็ยางแล้วนะครับ ที่นี่เขามีบริการเรื่องของการ service รถนะครับ เรื่องของการดูแลช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะอัปเกรดเรื่องของระบบเบรกโช้คนะครับ อยากจะแต่งรถจัดทรงรถเตี้ยยกสูงนะครับรถทุกสไตล์ที่นี่เขาก็มีให้บริการลูกค้าครับ ในส่วนของการให้บริการที่นี่นะครับ เรื่องของล้อแม็กมีทุกไซส์ทุกประเภทรถเลยนะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะแต่งสายไหนนะครับ จะซิ่งขนาดไหนจะสวยขนาดไหนครับ ที่ชอสหยางไทยครับ มีล้อให้เลือกเยอะมากๆจริงๆบอกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น city car eco car กระบะเตี้ยกระบะสูง เก๋งซีดาน เอส ยู วี พี พี วี รถตู้ รถไฟฟ้ารถยุโรปที่นี่ก็มีบริการให้ครบเลยครับ และท่านใดที่กำลังมองหายางรถยนต์คุณภาพนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางนะครับ ให้เหมาะกับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็ต้องที่นี่เลยครับ ชอสหยางไทยครับ มียางให้เลือกกับรถทุกประเภททุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะได้สายซิ่งที่นี่เขาก็มีพร้อม รวมไปถึงอยากจะขับนุ่มนะครับ สายสปอร์ต สาย comfort นะครับ รวมไปถึงสายลุยสายออฟโรดที่นี่มีครบเลยครับ รวมไปถึงเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานนะครับที่ที่นี่มีไว้รองรับสำหรับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใส่ยางถ่วงยางถอดยางนะครับ รวมไปถึงเครื่องตั้งศูนย์ที่ได้รับมาตรฐานแบบนี้นะครับ ที่นี่เขาก็มีให้บริการลูกค้า รวมไปถึงการบริการหลังการขายที่ดูแลลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยครับ